ทุกๆครั้งที่ทำโจทย์คณิตศาสตร์พอคิดถึง trick นี้ก็จะสนุกตลกมีความสุขในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สอนดีมากๆ เรียนแล้วเข้าใจมากขึ้น ได้ทริคได้สูตรลับเยอะมาก ประยุกต์ในโจทย์ในข้อสอบได้ การเรียนคณิตศาสตร์สนุกขึ้นเยอะมาก
เทคนิคนะคะมันเป็นเอกลักษณ์มากๆทำให้เราแบบจำได้แบบขึ้นใจเลยบางอันทำแค่บรรทัดเดียวมันก็ออกเลยแบบไม่ต้องไปทำวิธียาวๆเลย
เนื้อหาเข้มข้นสอนเกินกว่าโรงเรียนเยอะพอสมควรครับ เอาไปใช้ทำข้อสอบในระดับที่มันยากๆได้มาก ทำให้เราทำโจทย์ฟิสิกส์ได้เร็วขึ้นแล้วก็ไวขึ้น
มีโจทย์บางข้อที่ไปตรงกับข้อสอบที่เราไปเจอในสอบกลางภาคอะค่ะ เพื่อนแต่ละคนก็คือทำไม่ได้แล้วเราทำได้เพราะว่าเราเคยเจอมาก่อน
เรียงตรงตามที่โรงเรียนออกเลยค่ะ ข้อที่พี่บิ๊กสอนในโรงเรียนออกเต็มหมดเลยค่ะ แล้วหนูก็ได้ top วิชาชีวะเนี่ยหลายบทเลยค่ะ จะมี trick หรือว่าเทคนิคจำเป็นคำคล้องทำให้หนูแบบว่าจำเข้าสมองได้ง่ายค่ะ แล้วก็ติดอยู่ในหัวเลย
ครู friendly มากเลยค่ะ สอนดีเป็น trick ของตารางธาตุค่ะที่แบบจำได้จำนานแล้วก็จำไม่ลืมจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ มีการทดลองเห็นภาพได้ชัดทำให้เห็นภาพได้ง่ายกว่าในหนังสือทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
คือสำนวนจำยากแล้วก็สับสน แต่พอมาเรียนกับพี่ยุ้ยเนี่ยหนูก็เริ่มเข้าใจได้มากขึ้น ชอบภาษาไทยมากขึ้นนะคะ ใน part grammar เขาจะอธิบายแบบลงลึกสุดๆไปเลย เสร็จแล้วเขาก็จะให้ฝึกทำโจทย์ skill reading หนูก็ดีขึ้น อ่านคำศัพท์ยากได้ดีขึ้น จับ keyword ได้ง่ายขึ้นนะคะ